อันนี้ก็ทิ้งไปเลยเนาะ นี่ครับต้องทิ้งเลยครับอันนี้
ระวังน้ำ
มีหนามนะครับหนาม อ๋อยังเหลือนะครับยังเหลือ นู่นอีกลูกด้านบน ที่ลูกมดแดงที่เห็นบ่อยๆนี่ครับมดแดง เต็มเลยมดแดง วิ่งกันเยอะแยะเลย มดแดง นี่ลูกนี้ มดแดงเต็มเลยมดแดง กัดใหญ่เลยนี่รังมดอยู่ด้านบนนะครับ ว้าย สยองพองขนเลยครับนี่ครับ